ใน Data Center อะมองอีกมุมหนึ่งก็คือว่า พี่ไม่แน่ใจว่าทั้งวาทั้งอมตะเนี่ยไม่ใช่ว่าลูกค้า Data Center เข้ามาเรารับทุกคนควรจะต้องเลือกเพราะ Data Center ใช้น้ำเยอะมากนะคะใช้น้ำเยอะ
อืม
มากๆเราอาจจะไม่จำเป็นต้องการ
อืม
Data Center ทุกรายเข้ามาอยู่ในนิคมเรานะคะน่าจะเป็นลักษณะแบบนั้นทีนี้ถ้าน้องจอยบอกว่าพอมองไปข้างหน้าไม่มีลูกค้าใหม่ก็จะบอกว่าคนที่เขาคิดที่จะย้ายฐานการลงทุนมาคือย้ายฐานการผลิตเลยอะมาผลิตในประเทศไหนก็ตามอย่าว่าแต่ไทยแลนด์เลยย้ายฐานการผลิตมาตั้งรกรากการผลิตในประเทศไหนประเทศหนึ่งเพื่อที่จะขายของในประเทศนั้นและเอาประเทศนั้นเป็นฐานการส่งออกเขาไม่ได้มองแค่ชั่วอายุประธานาธิบดี4 คน 4 ปีเขามองการลงทุนกันที20-30 ปี
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นแค่จังหวะนี้เขาชะงักก่อนชะลอก่อนเข้าใจได้แต่สุดท้ายเขาต้องคือเขากะอยู่ยาวเป็น30 ปีอ่ะเพราะฉะนั้นเขามอง facility ของประเทศนั้นมากกว่าว่ามีโครงสร้างพื้นฐาน พร้อมไหมน้ำไฟพร้อมไหมถนนหนทางเป็นยังไงการเมืองด้วยค่ะการเมืองมีเสถียรภาพมากพอไหมมองแบบนี้มากกว่าส่วนรัฐบาลจะอยู่ทีละ4
อืม ค่ะ
ปี4 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่อยเป็นเรื่องรองเขาคนที่จะทำนิคมเป็นมองลักษณะนั้น
อืม
แต่กลับไปภาพนะคะว่าสมมุติไม่มีลูกค้าใหม่เลยวันนี้ไม่มีลูกค้าใหม่เลยอย่าไม่ได้ขายที่ดินของใหม่แต่อย่าลืมว่าของเก่ายังอยู่ของเก่าใช้น้ำใช้ไฟอันนี้เป็น recurring income ในบรรดา100 ล้านบาทเนี่ย100 บาทสมมุติ100 บาท รายได้ที่มาจากขายน้ำขายไฟทั้งคู่นะคะประมาณ 60% ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ลูกค้าต้องใช้น้ำใช้ไฟอยู่อันนี้จะเป็น recurring ไม่โตสมมติจอยบอกไม่มีลูกค้าใหม่เลยแต่ว่าของเก่ายังอยู่อันนี้เป็นอะไรที่มันยังมีอยู่ตลอดแต่มันไม่ได้โตอันนี้ขายน้ำขายไฟของที่ดินใหม่ไม่มาอย่างนี้ก็ตามถ้าภาพเป็นแบบนี้ปุ๊บหุ้นลักษณะนี้ต้องเป็นหุ้นปันผล ไม่มี growth ก็ต้องเป็นปันผล
อ่า
dividend yield อย่างที่เรียนว่าที่ราคานี้ dividend yield สัก4กว่า 5% ก็ไม่ขี้เหร่นะคะเทียบกับ
ค่ะ
SET Index เองที่จ่ายสัก4ก็ประมาณนี้ถ้าไม่ใช่ growth แต่ถ้าคนชอบ growth ถ้าเป็นภาพอย่างที่น้องจอยบอกไม่มีลูกค้าใหม่เลยแล้วเราชอบ growth เราไม่เล่นกลุ่มนิคมเราไม่เล่นกลุ่มที่ไม่มี growth นะคะแต่ถ้าคนชอบปันผลก็จะกลับมาแลดูตัวนี้บ้างนะในฐานะที่เป็นปันผลจัดไว้ในพอร์ตปันผลและไม่ได้ต้องคาดหวัง cap gain เยอะแยะ
ค่ะ ชัดเจนอธิบายให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพของกลุ่มนิคมนะเพราะว่าเขาโดนหนักสุดจริงๆในช่วง1สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะแต่พอคุณทรัมป์บอกว่าเลื่อน90วันจากเดิมที่เราบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวหลังสงกรานต์กลับมานะเราจะมาลุ้นไตรมาส1แต่ว่าไตรมาส1มันจบไปแล้วทุกคนก็ไปโฟกัสไตรมาส2พอคำว่าเลื่อนมันทำให้ไตรมาส2ของบจ.เราโล่งขึ้นไหมคะพี่ปุ๋ยหรือว่าไม่แน่หรอกเดี๋ยวกลับมาหลังสงกรานต์เดี๋ยวคุณทำอะไรอีกเดี๋ยวจะยิ่งกลับมาปวดหัวอีก
ไม่ ใช่ใช่ไม่หรอกต่อให้เลื่อนยังไงอย่าลืมว่าเรายังมี10%กันอยู่นะเรายังมี10%กันอยู่เพราะฉะนั้นกลับไปตอบคำถามแรกๆเลยของจอยว่าเราจะยังไงดีเราจะถือหุ้นข้ามสงกรานต์ไหมอะไรไหม หลักๆคิดว่ายังไง domestic play ที่พูดกันมาหลายเดือนเลยนะคะที่ใครๆก็แนะนำคิดว่าก็ยังเอาตัวรอดได้ต่อให้เศรษฐกิจเราไม่ได้มีแต้มบุญสูง GDP ตั้งต้นเรามาจาก2%กลางวันนี้ไหนจะเจอแผ่นดินไหวไหนจะเจอภาษีวันนี้เริ่มกลายเป็น 1%กว่าเพราะฉะนั้นพอภาพใหญ่เป็นแบบนี้จะกำลังซื้อจะ domestic เองก็ไม่ได้รอดหรอกค่ะแต่อย่างน้อยก็ดีกว่ากลุ่มที่เป็น commodity หรือที่พึ่งพาการส่งออกหรือพึ่งพาตลาดจีนตลาดอเมริกาเป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้นก็จะกลับมาดู
อืม
domestic play เช่นโรงพยาบาลอันนี้ก็ลงมามากเกินไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะหรือกลุ่มที่เป็นกลุ่มค้าปลีกอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นต้นก็จะเป็นของแบบจำเป็นหรือโรงไฟฟ้าแต่ต้องไม่ใช่โรงไฟฟ้าที่เรารู้ว่าสถานการณ์แบบนี้รัฐบาลคงจะแบบช่วยประชาชนนะลดน้ำลดไฟลดค่าน้ำค่าไฟก็ไม่ต้องไปยุ่งกับโรงไฟฟ้าที่เป็น
ค่ะ
IPP อย่างเงี้ยเป็นต้นค้าปลีกนะคะถ้าพูดพอดีจอยบอกว่าไตรมาสสองไตรมาสสองเป็นหน้าร้อนก็จะเป็น high season ของคนที่
เครื่องดื่ม
ขายเครื่องดื่ม
อืม
ก็ร้านค้าปลีกอะไรอย่างเงี้ยร้านสะดวกซื้อก็อยู่ในกลุ่มค้าปลีกแล้วก็ อยู่ใน domestic play ใช้ลูกค้าหลักเป็นพวกเรากันเองเนี่ยแหละค่ะ ก็เลยคิดว่าน่าจะทนทานกับเศรษฐกิจมากพอก็เป็นทรงประมาณนี้ค่ะก็ domestic play อยู่ดีอะค่ะ
ค่ะอ่ะ จริงๆทุกที่บอกว่าข้างนอกมันดูแบบสับสนวุ่นวายกลับมาข้างในประเทศคุณผู้ชมเชื่ออะไรอย่างหนึ่งไหมช่วงเนี้ยนะนอกจากนักเศรษฐศาสตร์ทำงานหนักแล้วเนี่ยอีกหนึ่งอาชีพนักวิเคราะห์ <laughs> ทำงานหนักทำงานหนักมากเลยไม่รู้จะปรับยังไง
เออเออจอยสื่อสารด้วยอย่าลืม ใช่ใช่เมื่อกี้บอกว่าโรงพยาบาลค้าปลีกโรงไฟฟ้าที่ไม่ใช่ IPP ลืมไปสื่อสารด้วยเขาก็แข็งดีนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
กลุ่มสื่อสาร
เอาสื่อจริงๆหุ้นกลุ่มที่พี่ปุ๋ยว่าเนี่ยเขาพยายามตั้งทรงอยู่นะ คุณผู้ชมฟังข้อมูลจากพี่ปุ๋ยแล้วอย่าลืมเอาไปย่อยข้อมูลแล้วก็ไปทำการบ้านเพิ่มเติมด้วยในวันหยุดยาวนะข้างนอกจะเป็นยังไงไม่เป็นไรแต่เราลองมาโฟกัสในส่วนของที่เป็น domestic กันนะคะวันนี้ขอบพระคุณพี่ปุ๋ยมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ